สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาวิณีตังสุขนะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่ง สองสองสาม หกหนึ่งหนึ่งเจ็ด สาขาการประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หนูจะมาเล่าถึงประสบการณ์การทำงานในช่วงปิดเทอมนะคะ ร้านชาบูสาขา บิ๊กซีศรีสะเกษนะคะ ที่คิดอยากไปทำงานนะคะ ก็คือแบบอยากมีรายได้ในช่วงปิดเทอมนะคะ ไม่แบบไม่อยากขอเงินพ่อกับแม่ใช้นะคะ ก็คิดว่าอยากไปหาประสบการณ์ด้วยค่ะ แล้วทีนี้ก็ได้ชวนกันกับเพื่อนนะคะ ไปสมัครงานที่ร้าน พอไปกรอกใบสมัครก็คือเขาก็รับเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนทางร้านน่าจะขาดพนักงานนะคะ ทีนี้เขาก็แบบให้เราไปเตรียมยูนิฟอร์มของร้านนะคะ เขาก็ให้ใส่ชุดนักศึกษานี่แหละค่ะ แต่ว่าเป็นกางเกงสแล็กสีดำนะคะ แล้วก็รองเท้าคัชชูแบบไม่มีส้นนะคะ ทีนี้เราก็ ไปเตรียมความพร้อมกับเพื่อน วันต่อมาเราก็ไปทดไปทดลองงาน แต่ว่าในวันทดลองงานนะคะ ก็ทำแค่สี่ชั่วโมง แต่ว่าไปวันแรกก็แบบตื่นเต้นมากค่ะ วันที่ไปทดลองงาน เพราะว่ายังไม่รู้จักใครเลย และทีนี้ หนูกับเพื่อนก็ยังได้แบบแยกแผนกกันทำหนู ผู้จัดการนะคะเขาให้หนูขึ้นไปแบบ เป็นผู้ช่วยเชฟนะคะ อยู่ในครัวนะคะ ก็แบบ ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ แล้วทีนี้แต่โชคดีนะคะที่ พี่ๆที่ทำงานน้องๆที่ทำงานเขาแบบเป็นกันเองนะคะ แบบไม่ถือตัวนะคะเขาก็เป็นคนเข้าหาเราแบบทัก เราก่อนถามชื่อ ทีนี้แบบเขาก็ฝึกงานให้ค่ะ หัดให้ทำแบบ สไลด์แซลมอนหรือว่าแบบลงสายพานหน้าเตานะคะ แบบนี้นะคะ ก็แบบได้ทำได้แต่ว่ามันก็ยากนะคะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เห็นแบบนี้ ทีนี้เราก็ได้ทำไปพอครบสี่ชั่วโมงนะคะ เราก็ได้กลับ แล้ววันต่อมาเราก็แบบเขาก็ได้จัดตารางให้เรา ตารางงานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในช่วงทำงานแรกๆนะคะ ก็อาจจะมีเหนื่อยบ้าง เพราะว่างานที่ทำนะคะ เป็นงานยืนแล้วก็แบบอาจจะเป็นเพราะเรายังปรับตัวไม่ได้นะคะ เรายังไม่ชินกับงานนะคะ แล้วทีนี้ก็แบบแต่ละวันก็คิดแค่ว่าเราต้องอดทนแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ก็คิดเห็นแต่แบบหน้าพ่อกับแม่นะคะ ที่แบบท่านทำงานเหนื่อยๆท่านก็ยังแบบสู้เพื่อเราแล้วก็แบบ คิดแค่ว่าแบบ เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนท่านอะไรแบบนี้นะคะ ก็แบบ พอได้ทำงานเองก็รู้เลยค่ะว่าการที่เราหาเงินมันก็แบบ ถ้าไม่แลกกับเหงื่อมันก็แบบไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องแบบ รู้จักประหยัดแล้วก็ อดออมแบบ เราต้องห้ามใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เพราะว่ากว่าจะหามาได้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ เราต้องแบบทุ่มทั้งแรงกายของเรานะคะ เพื่อที่จะแลกกับมันแลกกับเงินที่ ค่าเป็นค่าจ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ